สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ติดตามข่าววันนี้คุณผู้ชม กับเทยไทยนะคะ ท่านเธอนี่ดู ใส่ชุดอย่างนี้มันจะโดนบล็อกนะเธอต้องมาไลฟ์สดให้ฉันด้วย
เตะ
แสงตรงนี้มันดีแล้วเธอเนาะเธอว่าไหม
จะมันมีอะไรกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขานะคะ วันนี้เราก็มาดูข่าวกันคุณผู้ชมนะคะ
เขาก็จะให้ความสุขนะสมบูรณ์จัด ว่า
อืม
อุ้ยรถไฟมันสวยค่ะ มาเล่นน้ำกันจ้าแสงมันได้เลยค่ะ แสงมันได้เลยค่ะท่านน่าจะมีเบียร์มาตบเนาะ
ใช่วันนี้แสงดี
ที่เป็นเขามาส่งอยู่ในหันมาเป็นติ
บ้าเหรอ เอามาที่ค่านะคะ วันนี้เรามาดูเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเมืองคุณผู้ชมค่ะไปกับทันข่าวไปกับเทยนะคะคุณผู้ชมนะคะเป็นไงบ้างคะค้าขายบ้านเราซบเซาไหมคะหลังจากอภิปรายไม่แต่
ไม่ค่ะไม่เตะ
หลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีไปค่ะคุณผู้ชมเป็นไงบ้างคะนะคะก็มีเรื่องซักฟอกนั่นนู่นนี่แต่ว่าสุดท้ายก็ไว้วางใจนะคะถึง 319 เสียงคุณผู้ชมเป็นไงบ้างคะนะฮะส่วนข่าวเศรษฐกิจทั่วไปก็ในส่วนของบ้านเมืองตอนนี้เศรษฐกิจในโลกออนไลน์ก็ถือว่ายังบูมอยู่คุณผู้ชม เพราะว่าพ่อค้าหลายคนนะคะยังบ่นอยู่ว่าค้าขายเงียบแต่ว่าในออนไลน์เขายังเฟื่องฟูอยู่คุณผู้ชมนะคะอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะแต่ว่าห้างร้านอาหารตอนนี้อยากให้ปรับตัวในส่วนของราคาเพราะว่าตอนนี้วัตถุดิบอะไรมันก็ขึ้นหมดคุณผู้ชมนะคะทำให้อาหารอย่างเงี้ยอย่างเช่นผัดกะเพราตอนนี้ไข่ดาวก็คือ60-70แล้วคุณผู้ชมข้าวก็นิดเดียวนะคะทำให้ต้นทุนทุกอย่างสูงขึ้นดังนั้นการที่จะรับประทานอาหารตามสั่ง1เมนูนะคะทำให้เราต้องมีเงินอย่างน้อยคือ60บาทคุณผู้ชมบางคนเนี่ยกระเพาะอาหารใหญ่ก็กินไม่อิ่มจริงไหมคุณผู้ชมถูกไหมนะคะก็เป็นทำให้เศรษฐกิจบ้านเรามันดูย่ำแย่และซบเซาจริงๆคุณผู้ชมตอนนี้ประเทศเราก็คือวิกฤตหนักมากๆในส่วนของเรื่องของประชากรลดลงคุณผู้ชมนะคะตอนนี้เด็กเกิดใหม่แค่ปีละ 400,000 ถึง 500,000 คนเท่านั้นเองปกตินะคะก็1ล้านคนตอนนี้นะคะประเทศเราวิกฤตมากๆเกี่ยวกับสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจ1เลยนะคะภาวะเศรษฐกิจ2เรื่องของประชากรเด็กคุณผู้ชมนะคะเด็กเข้าสู่ระบบการเรียนการสอนคือน้อยลงอนาคตจริงๆแล้วนะคะ อนาคตโรงเรียนที่จะยุบเยอะมากๆคุณผู้ชมนะคะ1ตำบลสมมุติว่า1ตำบลมีอยู่5-6โรงเรียนก็จะเหลือแค่1-2โรงเรียนแน่นอนคุณผู้ชมอีกไม่เกิน20-30ปีนะคะเพราะว่าตอนนี้เด็กวิกฤตมากๆคุณผู้ชมเพราะว่า วัยรุ่นสมัยนี้ไม่อยากมีลูกกัน1ค่าใช้จ่ายมันสูง2ทุกวันนี้อะเทคโนโลยีมันไปไกลนะคะเราไม่จำเป็นที่ต้อง มันไม่เหงาคุณผู้ชมเพราะว่า1มีโซเชียลมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะขึ้นการเดินทางสะดวกยิ่งขึ้นคุณผู้ชมนะคะ อย่างเช่นคุณผู้ชมดูด้านหลังดิฉันนะคะ นี่คือ รถคุณผู้ชมขารถบางส่วนนะคะที่ คุณผู้ชมขาเรื่องของรถมือสองเนี่ยก็ยังเป็นวิกฤตอยู่คุณผู้ชม ตลาดรถมือสองก็ล้นตลาดทำให้ คือรถมือหนึ่งก็ขายยากแล้ว แบรนด์ใหญ่ๆแบรนด์จากญี่ปุ่นอย่างเช่น นิสสันอะไรเงี้ยก็ยอดขายตกยอดขายตกแทบจะทุกแบรนด์เลยคุณผู้ชมแต่นะคะ กำไรเขาอาจจะลดลงเขาไม่ได้ขาดทุนนะคะกำไรไตรมาสแต่ละไตรมาสเขาจะลดลงนะทำให้เศรษฐกิจบ้านเรามันก็ย่ำแย่ซบเซาอ่ะเงิน 10,000 บาทที่ได้ไปนะสวัสดีทั้ง79ท่านด้วยนะคะมาช่องทันข่าวกับเทยนะคะเดี๋ยวมีทาง Facebook เราก็มีคนติดตามถึง 100,000 คนคุณผู้ชมฝากพิมพ์เลยค่ะพิมพ์ชื่อนี้ลงไปใน Facebook เลยนะคะติดตามข่าวทันข่าวทันทุกเหตุการณ์กับเทยไทยของเราคุณผู้ชมนะ บางคนนะคะสงสัยในเรื่องของ สงสัยในเรื่องของประชากรทุกวันนี้นะคะหลายคนบอกว่าอุ๊ยทำไม เศรษฐกิจตอนนี้มันซบเซานะคะแต่สินค้าบางอันยิ่งเพิ่มขึ้นคุณผู้ชมเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ โรงงานสมมติว่าการผลิต สมมติว่าโรงงานการผลิตสินค้า1ชนิดเนี่ยเคยมีคู่แข่งทางการค้า10คุณผู้ชมคนที่มีทุนน้อยก็ค่อยๆหายไปนะคะก็เหลือแต่ทุนใหญ่ ทุนที่เขาหนาคนที่เขาหนาเขาก็อยู่ได้คุณผู้ชมมันก็เลยกลายเป็นว่าสินค้ามันยิ่งแพงขึ้นเพราะว่าตัวเลือกในการซื้อเราน้อยลงนะสินค้าจากจีนก็ยังทะลักเข้ามาในไทยนะฮะแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันคุณผู้ชมมันไม่ได้แบบมีมาตรฐานสูงแบบว่าเราต้องใช้เราต้องกิน อยู่บนความปลอดภัยจริงไหมอันนี้พูดกันตรงๆนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ เพราะฉะนั้นทางเลือกของสินค้าเราเยอะก็จริงแต่ว่าสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆอ่ะ เราก็ต้องเลือกสรรเองคุณผู้ชมขานะฮะมันก็เลยแพงมันก็เลยอยู่ในห้างมันก็เลยอยู่ใน ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นชั้นนำนะฮะแต่ว่าในส่วนของใน TikTok หรือว่าใน ออนไลน์ต่างๆคุณผู้ชมบางคนสั่งของมาแล้วเนี่ย เจอของที่ไม่มีคุณภาพก็เยอะแยะคุณผู้ชมค่ะคอมเมนต์พูดคุยกันนะอันนี้เป็นการเมาท์มอยเรื่องทั่วไปเรื่องของเศรษฐกิจสินค้าอาหารทั่วไปคุณผู้ชมอ่ะก็มีข่าวข่าวหนึ่ง ที่เกี่ยวกับสินค้าที่วางอยู่ในเซเว่นแล้วมี เซเว่นเนี่ยทำมาแข่งคุณผู้ชมอันนี้ถ้ามองในมุมธุรกิจนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่า สินค้ามันคำว่าธุรกิจมันไม่มีคำว่าพี่น้อง แล้วก็คำว่าธุรกิจไม่มีคำว่าฉันต้องขายก่อนเธอต้องขายหลังคุณผู้ชมมันก็จะเป็นแบบคู่แข่งทางการค้ามากกว่านะฮะแต่ว่าในเรื่องจริยธรรมอะไรแบบความถูกต้องอันนี้คุณผู้ชมตัดสินวิจารณญาณเองนะคะ นะฮะสวัสดีทั้ง41ท่านด้วยนะคะวันนี้เราก็มาเมาท์มอยกันเรื่องทั่วไปอยากรู้เรื่องอะไรถามเข้ามาได้นะคะดิฉันก็ ไม่ได้รู้เยอะนะคะแต่ว่าก็เมาท์มอยกันนะคะ เขาเปิดการมองเห็นคุณผู้ชมนะคะช่องเก่าคนติดตาม 36,000 แต่ว่า มีเรื่องของนิดนึงคุณผู้ชมนะคะก็เลยมาเปิดช่องใหม่นะคะเมาท์มอยกันนะคะในทันข่าวไปกับเทยคุณผู้ชมอ่ะในส่วนของ ราคาทองคำคุณผู้ชมราคาทองคำเป็นไงบ้างคะอ่ะคุณผู้ชมขาทองคำเนี่ยเส้นนี้ปกติเนาะเราเคยซื้อกันตอนที่มันยังไม่แพงก็คือยังไม่ถึง 100,000 บาทสมมติว่า3บาทเนาะ3บาทก็มีเงินแสนก็ซื้อได้5บาทคุณผู้ชมสมัยก่อนเนาะแต่ตอนนี้100,000ซื้อได้แค่2บาทคุณผู้ชมจริงๆ 100,000 บาทซื้อได้แค่2บาทถ้าเอาลายที่มันพิเศษ special ที่แพงจริงๆอ่ะแล้วก็ ร้านทองที่เป็นชั้นนำอ่ะแพงกว่านี้คุณผู้ชม พี่ขายของเหรอคะหนูหน้าเพิ่งจะอ๋อพอดีพี่ทำข่าวค่ะ <coughs> พี่ไม่ได้ขายของนะคะอ่ะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะเด็กๆนะคะใครที่เป็นเด็กๆนะคะวันนี้คุณ พระราชมนด้วยนะคะหนูชื่ออ่านว่าอะไรอะลูกพระราชมนเหรอ นะคะสวัสดี60ท่านด้วยนะคะอ่ะเรื่องของเศรษฐกิจตอนนี้ซบเซาจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ละจังหวัดสังเกตได้เลยนะคะตึกรามบ้านช่องปล่อยขายปล่อยเช่ากันเยอะมากแล้วคนที่จะมาเช่าต่อเนี่ยเริ่มคิดหนักแล้วว่าจะทำอะไรอย่างเช่นชาบูหม่าล่าอย่างเงี้ยเคยเปิดแข่งขันกันแบบระนาวเลยคุณผู้ชม ชาบูหม่าล่าแทบจะแบบปี2ปีที่แล้วแทบจะแบบ ทะลุตลาดกันเลยแย่งลูกค้ากันยักษ์ใหญ่คุณผู้ชมแต่ตอนนี้โนค่ะ เหลือแค่ไม่กี่เจ้าแล้วในตลาดคุณผู้ชมมันเป็นอะไรไม่รู้เพราะว่าคนไม่ได้กินทุกวันหม่าล่าเพราะว่าหนึ่งเลยคนไม่ได้ไปกินทุกวันสองมันมีขายเป็นซองนะคะ เอาสามารถเอามาทำกินที่บ้านได้ตัวเลือกทางการตลาดเรามันเยอะขึ้นทำให้วิกฤต ชาบูหม่าล่าเนี่ย ก็ทยอยปิดตัวกันเยอะมากๆนะคะ ก็ยังมีแต่เจ้าใหญ่แล้วก็ทุนที่เขาทำอร่อยจริงๆคุณผู้ชมอย่างเช่นน้ำซุป เนื้อดีอะไรดีมาตรฐานเขาสูงเนี่ยจะอยู่ได้อย่างเช่นยักษ์ใหญ่สีแดงนะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นรายย่อย ที่เขาทำกันตลาดดีๆอย่างเช่นคนธรรมดาเราไปลงทุนแต่ถ้าเราไม่มีแพลตฟอร์มที่จะกระจายการตลาดยังไงก็ เจ๊งคุณผู้ชมบอกเลยนะคะ ก็เห็นใจผู้ประกอบการอ่ะอีกธุรกิจที่2ที่น่าเป็นห่วงอยู่ทุกๆปีนะคะแล้วก็มีขึ้นใหม่อยู่ตลอดก็คือธุรกิจคาเฟ่คุณผู้ชมนะคะคาเฟ่นี้บอกเลยว่าคนที่เขามีทุนเนี่ย เขามาทำคาเฟ่กันหนึ่งบริหารจัดการ บริหารจัดการก็ไม่ได้ยากมากก็มีหน้าร้านมีอะไรต่างๆ quality ที่มันไม่ได้ซับซ้อนมากอันนี้พูดตรงๆเนาะก็มีเพราะว่าทุกวันนี้มันมีแฟรนไชส์อย่างเช่น สมมติว่าเราไปดีลกับเซลล์ที่เป็นเครื่องทำกาแฟอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำเราหมดทุกอย่างเลยเออมันต้องมีอะไรบ้างนะนู่นนี่เนี่ยเราถ้าเรามีทุนน่ะเราสามารถทำได้ง่ายแต่ทีเนี้ย ร้านที่อยู่บนโซเชียลไม่ได้ก็จะไปตามกาลเวลาจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็มีแบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่เราเข้าถึงได้ทุกวันอย่างเช่นกาแฟนกแก้วนะคะกาแฟจากอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกวันนี้คาเฟ่เนี่ยราคา ขั้นต่ำนะคาเฟ่ก็คือ60ที่เห็น60 70 95 100กว่าก็มีนะคะแต่ว่าในทางเรื่องของการบริโภคเนี่ย เราเข้าถึงกาแฟที่อยู่ตามปั๊มนะได้ง่ายกว่าเราไปนั่งคาเฟ่เนี่ย ร้อยกว่าบาทบางทีรสชาติแทบไม่ได้เรื่องเลยคุณผู้ชมทำให้ธุรกิจคาเฟ่ทยอยปิดตัวลงกันเยอะมากๆพอๆกับ ร้านเช่า DVD VCD อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนั้นมันก็หายไปนานแล้วแหละเพราะว่าทุกวันนี้คนก็เข้า YouTube กันนะคะคนก็ดู Netflix ดูอะไรกันต่างๆ YouTube อะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณผู้ชมนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าวิตกกังวลของเด็กรุ่นใหม่คุณผู้ชมแต่ว่าข้อดีของเด็กรุ่นใหม่ปีนี้ที่เกิดในเจนนี้แล้วก็พศนี้ข้อดีก็คือ หาเงินในยุคนี้ง่ายมากบางคนบอกว่าหาเงินยากในยุคนี้ไม่จริงค่ะคุณผู้ชมหาเงินบนโลกออนไลน์ยากมากอย่างเช่นเป็นนายหน้าแอปดำ เป็นนายหน้า TikTok นะคะหรือว่าทำ Affiliate ให้กับ Shopee คุณผู้ชมลองศึกษาดูแต่บางคนทำแล้วล้มเลิกเยอะมากบางคนทำแล้วประสบความสำเร็จ Success ก็มีนะคะแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมเวลาเรามีรายได้เยอะเราต้องไปยื่นภาษีนะคะเพราะว่า บางคนน่ะไม่รู้เรื่องภาษีเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในการเรียนการสอนของระดับประถมศึกษาแล้วก็ระดับของมัธยมจริงๆอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ ถ้าอยากให้ประเทศเจริญก้าวหน้าอย่างเงี้ยอัดเรื่องภาษีเข้าไปนะคะให้เรียนรู้นอกจากที่เรารู้ว่าเราต้องจ่ายแวต 7% กับสินค้ามูลค่าเพิ่มอย่างเงี้ยมันรู้กันแค่นี้จริงๆคุณผู้ชมแต่ว่าภาษีบุคคลธรรมดาอะไรวงเล็บอะไรเนี่ยคนหลายคนจะไม่รู้เลยคุณผู้ชมอยากให้ หน่วยงานที่รับผิดชอบอะไรต่างๆเนี่ยหรือกระทรวงการศึกษาธิการเนี่ยพิจารณาเรื่องของการเรียนการสอนในส่วนของเรื่องของภาษีไปด้วยใครเห็นด้วยคอมเมนต์พูดคุยเนาะ เพราะว่า จริงแล้วประชากรทุกวันนี้เสียภาษีกันน้อยมากอย่างเช่นก็จะมีบริษัท เปิดบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดบุคคลธรรมดาคนที่เขาได้เงินเดือนประจำอะไรเงี้ยอย่างเช่นข้าราชการพนักงานบริษัทอันนี้ก็จะเขาจะเสียภาษีทุกปีอยู่แล้วบริษัทก็จะเสีย ทุกรอบของเขาอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าที่เป็นบุคคลธรรมดาอย่างเงี้ยบางคนอ่ะเขาได้รายได้เยอะเขาเป็นฟรีแลนซ์บ้างเป็นทำนั่นนู่นนี่บ้างมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องภาษีเนี่ยควรให้ความสำคัญจริงๆนะฮะประเทศเราคือหลายคนก็โต้ว่า เอาภาษีเข้าไปแล้วรัฐบริหารจัดการไม่ได้ อย่างเช่น สวัสดิการของรัฐไม่ได้สมดุลกับภาษีที่เราต้องจ่ายอะไรเงี้ยหลายคนก็มองไปแบบนี้นะคะถ้าเปรียบเทียบกับยุโรปหรืออเมริกาหรือประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยภาษีเนี่ยหักเยอะก็จริง 30-50% แต่ประเทศเขาดูสิคุณผู้ชมรัฐสวัสดิการ เรื่องของ เงินบำเหน็จบำนาญเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องมีเฉพาะข้าราชการเขาได้ทุกคนคุณผู้ชม คนที่ได้บำเหน็จบำนาญของยุโรปยกตัวอย่างแค่ยุโรปเนี่ย ก็เป็นบุคคลที่ทำงานแล้วก็เสียภาษี จริงๆคุณผู้ชมรวมถึงพวกที่ว่าเป็น homeless พวกคนไร้บ้านเนี่ยก็ได้ภาษีนะเพราะว่าตอนที่เขายังไม่เป็นคนไร้บ้านเขาก็ทำงานคุณผู้ชม ใช่ไหมล่ะ Editor Hello Hello นะคะ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมนะคะก็ฝากด้วยนะคะในเรื่องของภาษีอัดเข้าไปในหน่วยงาน ในการศึกษาของการศึกษาของเด็กด้วยแต่ว่าคุณผู้ชมลองพูดคุยกันว่า ภาษีเนี่ยเด็กต้องรู้ตอนอายุเท่าไหร่แต่ว่าบางคนบอกว่า เอามัธยมต้น ทุกวันนี้เทคโนโลยีก็ไปเร็วกว่าสมัยก่อนสมัยเราเนาะ Gen Y เนี่ยก็จะเริ่มแบบตอน Gen Y เนี่ย อายุเนี่ยตั้งเปิดพ.ศ. 39เนี่ย38 39ลงไปเนี่ยก็จะ ไม่มีเทคโนโลยีคุณผู้ชมตอนเรียนม.1 ม.2 ม.3 เทคโนโลยีไม่เยอะเนาะแต่พอทุกวันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับเด็กม.1 ม.2 ม.3 เนี่ย การเทคโนโลยีเข้าถึงง่ายมากอย่างเช่นทุกวันนี้ search อะไรมันง่ายกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนเราใช้แต่ Google ใช่ไหมทุกวันนี้มันมีแอปอย่างเช่นแอปดำอะไรเงี้ย search เข้าไปอยากรู้อะไรเขามันก็จะมีแบบ creator มี content creator เนี่ยเขาลงไว้เยอะเขาก็จะ ให้ความรู้เรื่องภาษีรวมถึงที่เป็นเปิดบริษัทรับทำภาษีเขาก็จะให้ความรู้เรื่องภาษีเราเยอะทุกวันนี้เข้าถึงง่ายเพราะฉะนั้น อายุเท่าไหร่ถึงต้องเรียนเรื่องภาษีคุณผู้ชมลองคิดซินะฮะอายุเท่าไหร่ ชั้นมัธยมปลายไหมถึงเริ่มต้องเรียนเรื่องภาษีคุณผู้ชมเพราะทุกวันนี้โดนคนที่โดนภาษีย้อนหลังคืออ่วมกันเลยเพราะว่าบางคนไม่ได้จัดการเรื่องของสมมติว่าซื้อสินค้ามาแล้วได้กำไรเท่าไหร่มันเป็นเงินโอนมามันเยอะแล้วมันธนาคารเขานำส่งอะไรเงี้ยก็เป็นปัญหาอยู่คุณผู้ชมตอนนี้นายหน้า TikTok นายหน้า Affiliate ทั้งหลายแหล่พวก Influencer เนี่ย ก็โดนกันเยอะนะคุณผู้ชมนะฮะก็ ฝากกันด้วยนะฮะในส่วนของเรื่องภาษีนะฮะในส่วนของต่อไปคุณผู้ชม ในส่วนของเรื่องต่อไปคุณผู้ชมคุยกันเรื่องอะไรดีนะฮะ การอภิปรายที่ผ่านมาในสภาคุณผู้ชมหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวฉันไกลตัวเกินไปฉันไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงแล้วก็ถูกถามว่าเรื่องไกลตัวไหมก็ถูกถ้าเราอินกับการเมืองเยอะเกินไปสุดท้ายแล้วมันมีพลังมันมีขั้วที่เรามองไม่เห็นคุณผู้ชมมันมีเสียงในสภาถึงเราจะไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลชุดนี้ยังไงก็ เราก็มีสิทธิ์แค่อ๋อรับฟังแสดงความคิดเห็นในเพจต่างๆในสื่อต่างๆแต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป แก้ไขอะไรได้เนาะเพราะว่าเขาก็เป็นทีมเขาอย่างเช่นพรรคฝ่ายรัฐบาลอะไรก็โหวตไว้วางใจในส่วนของฝ่ายค้านก็มีแค่กึ่งหนึ่งคุณผู้ชมมันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เยอะแต่ว่าสิ่งหนึ่ง ที่สำคัญตอนนี้ก็คือ เราได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้นเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของไทยคุณผู้ชมเราได้รู้ว่าเรื่องภาษีของแม้กระทั่งนายกเขายังถกเรื่องภาษีเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องคำนึงจริงๆอะ ภาษีที่เราจ่ายไปมันไปไหนมันจัดส่วนอะไรบ้าง อย่างเช่นพื้นที่ที่เป็นชนบทเนี่ยเวลาเขาติดป้ายเขาทำถนน1โครงการถูกไหมเขาก็จะติดป้ายชี้แจงแล้วว่าผู้รับเหมาคือใครงบประมาณเท่าไหร่อนุมัติปีไหน อันนั้นคุณผู้ชมคือเรื่องใกล้ตัวนะเราก็ต้องไปดูแล้วก็ เราก็ต้องคิดตามว่าสิ่งที่เขาทำสมมติว่าทำถนนเส้นนี้ระยะสั้นๆเนี่ย1กิโลเนี่ยใช้งบประมาณ1ล้านกว่าบาทเนี่ย เราคิดว่ามันคุ้มค่าหรือว่ามันถูกต้องหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมก็จะไปดู เราไม่สามารถจะไปแบบไปดูเอกสารที่มันลึกซึ้งได้ขนาดนั้นเนาะมันก็จะมีหน่วยงานที่เข้ามาตรวจสอบอยู่แล้วสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราดูได้ก็คือป้ายคุณผู้ชมป้ายที่สีเขียวที่เขาติดไว้ตรงที่เขาทำเสร็จอ่ะ ก็นั่นแหละก็เข้าไปดูว่ามันเหมาะสมไหมกับสิ่งที่ภาษีเราหลายคนไม่รู้ว่าภาษีอุ๊ยฉันไม่ได้จ่ายภาษีฉันไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย หนูซื้อสินค้าทุกอย่างมันก็จะมี มูลค่าเพิ่ม 7% นะฮะ เวลาเราเข้าร้านอาหารที่มี VAT เนี่ยมันก็จะมีท้ายใบเสร็จเลยว่าเราจ่ายภาษีบ้างบางร้านนะคะที่เขาเข้าระบบภาษีจริงๆนะฮะ ก็ช่องนี้ก็จะมีแต่เด็กๆดูนะฮะก็ให้เรื่องให้ความรู้ด้วยเผื่อคนโตขึ้นมาอยากเป็นนั่นเป็นนี่แต่ทุกวันนี้สังคมเปลี่ยนไปละคุณผู้ชมเพราะว่าสมัยก่อนน่ะ คนสมัยก่อนน่ะ คนสมัยก่อนไม่ใช่หรอก20ปี30ปีข้างหลังเนี่ยโซเชียลไม่ได้บูมเลยแล้วก็การเข้าถึงข้อมูลคือน้อยมากๆชาวอีสานเนี่ยก็จะรู้จักแค่อาชีพเดียวก็คือข้าราชการคุณผู้ชม ข้าราชการแล้วก็ไปเมืองนอกนะคะก็มีแค่ไม่กี่อาชีพแต่ทุกวันนี้ อาชีพคือเยอะมากๆคุณผู้ชมแล้วอาชีพที่ สังเกตคนในหมู่บ้านตัวเองนะคะ1หมู่บ้าน1หมู่บ้าน นะคะ ทุกคนลองสังเกต1หมู่บ้านของตัวเอง คนที่มีเงินแล้วก็คนรวยในหมู่บ้านตัวเองอะทำอาชีพอะไรบ้าง อะ คนที่ดูอยู่59คนเนี่ยลองคอมเมนต์กันนะ1หมู่บ้านสมมติว่ามี100หลังคาเรือนเนี่ย คนที่คิดว่ามีเงินมีบ้านมีรถหลังโตมีรถคันใหญ่มีบ้านหลังโตแล้วก็มีที่ดินรู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตแฮปปี้จังเรามองเข้าไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาอุ๊ยเขามีชีวิตที่ดีเนี่ยเขาทำอาชีพอะไร เขาทำอาชีพอะไร อ่ะ นะคะ83ท่าน คนในหมู่บ้านท่านนะคะ100อ่ะสมมติว่า100หลังคาเรือนเนี่ยเขาทำอาชีพอะไรกันบ้าง สมัยก่อนมองแค่ว่าข้าราชการถูกไหม นะ1ข้าราชการ2ไปเมืองนอก3ได้สามีฝรั่ง อ่ะก็ยังทุกวันนี้ก็ยังฮิตอยู่คุณผู้ชมถามว่า30ปีย้อนหลังขึ้นไปเนี่ยทำไมถึง อาชีพนี้ถึงยังสำคัญอยู่นะคะ มาพูดถึงข้าราชการคุณผู้ชมข้าราชการก็ เงินเดือนหลักหมื่นกว่าบาทเริ่มต้นเนาะแต่ว่า เขาก็จะมีสวัสดิการอื่นๆมากมายเบิกค่าเล่าเรียนได้รักษาพยาบาลค่าอื่นๆเป็นมากเป็นต้นคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าถามว่าร่ำรวยมั่งคั่งไหม ก็แล้วแต่คนคุณผู้ชมบางคนก็ไปต่อยอดทางธุรกิจนะคะบางคนก็ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆคุณผู้ชมเป็นน้ำซึมบ่อทรายนะคะรอเงินเยอะคุณผู้ชมรอแบบอายุราชการเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เงินเดือนเยอะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบสมถะอันนี้ก็มีตังค์คุณผู้ชมอ่ะอาชีพที่2คุณผู้ชมที่รวยในหมู่บ้าน คุณคิดว่าใครนะฮะ หนีไม่พ้นเลย อ่ะหนูไม่ได้บอกว่าอาชีพราชการรวยที่สุดในหมู่บ้านแต่เขามีจะกินคุณผู้ชมมีพอมีแพกินเนาะ อาชีพระดับต้นๆ ที่สามารถนะคะ สร้างฐานะให้ตัวเองในหมู่บ้านได้ก็คือนะคะไปต่างประเทศคุณผู้ชมจริงๆเรื่องนี้คือเรื่องจริงนะคะการไปต่างประเทศของแต่ละบุคคลแล้วก็แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะแต่ละประเทศแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะประเทศที่ยอดฮิตที่สุดนะคะไปในภาคอีสาน นะคะก็คือประเทศเกาหลีใต้คุณผู้ชม นะคะเกาหลีใต้หรือโคเรียนั่นเองนะคะอันนี้ประเทศนี้ค่าเงินเขาสูงแหล่งอุตสาหกรรมเขาเยอะคุณผู้ชมมีทั้งเกษตรกรอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมเบาอื่นๆเพราะว่าคนในประเทศเขาเนี่ย เขาทำงานน้อยนะคะก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นคนประเทศที่เจริญแล้วคุณผู้ชมก็จะใช้แรงงานจากต่างประเทศอย่างเช่นประเทศเราประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านนะคะลาวกัมพูชาพม่า เวียดนามฟิลิปปินส์เป็นต้นนะคะที่เป็นแรงงานในประเทศเขาคุณผู้ชมนะฮะ ค่าแรงขั้นต่ำเยอะมากๆต่อวันคุณผู้ชม 2-3 พัน 4,000 5,000 บางคนนะคะบางคนไปรับงานเสริมอะไรเงี้ยส่งมาบ้านทีนึง 7-8 หมื่นถึงแสนก็มีนะคะบางคนทำให้อาชีพนี้เป็นอาชีพไปเมืองนอก เป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่ เป็นอาชีพหนึ่งขออภัยนะคะแป๊บนึงนะคะ กำลังเมาเลย